สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนใบพัดขอบ
แจ้งอนุมัติ
สิบแปด นะคะ สวยๆนะคะ ชุดนี้มาพร้อมยาง Sport X สองหกห้าหกสิบ สิบแปด นะคะ ปี สิบเก้า นะคะ ดอกหนาๆ พร้อมใช้งานค่ะ
แจ้งยัง
ล้อมือสองสภาพสวยนะคะ
แจ้งอนุมัติวะ
ใส่ล้อแล้วหล่อเลยนะคะ จ้า แรกเทิร์นล้อเดิมนะคะ
อ่า
ชุดนี้
แจ้งอาจารย์
ใบพัดขอบสิบแปด สวยๆนะคะ
อ่าแจ้งแจ้งแจ้งอนุมัตินี่ไหนนะ เริ่มที่นี่
<laughs>
เติมร่มเป็นทอกันเด้อนะจ๊ะเนี่ย มีเงินใจบ่
หล่อเลยค่ะ
ใจเรื่องงบประมาณเลยที่
<laughs>
รถเปลี่ยนล้อคืองามแล้ว รถกีฬาเปลี่ยนล้อนี่งามมันนี่เลย
ใส่แล้วหล่อเลยนะคะ ใบพัดขอบ สิบแปด สวยๆค่ะ แลกเทิร์นล้อเดิมนะคะ เพิ่มเงินหมื่นนิดๆนะคะ ชุดนี้ อืม ขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ที่แวะมาอุดหนุนนะคะ ค่ะ เดินทางปลอดภัย เฮงๆรวยๆนะคะ เดี๋ยวจะมีล้อสวยๆลงให้ดูเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามร้านสัญญาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ